เฮ้ย เดี๋ยวก่อนโพใครวะโพ ภาพรวมโพ โพ ตะเอก
และตอนนี้นะครับเราที่ top 5 ของ
เนเน่ใครเอาเข้า
Miss Universe Thailand 2022ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในช่วงนี้
อ๋อไม่มีรายการเออใช่เออใช่
เราจะเข้าสู่ช่วงของการตอบคำถามของผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย สาวๆฟังให้ดีนะกติกามีดังนี้นะครับ ทั้ง 5 สาวงามของเราจะได้สุ่มเลือก 1 คำถาม ผมมีทั้งหมด 5 คำถามในมือนะครับ พี่บีเคจะอ่านคำถามภาษาไทย 1 ครั้ง ภาษาอังกฤษ 1 ครั้ง และเมื่อครบ 30 วินาทีจะมีเสียงสัญญาณหมดเวลาดังนี้ครับ
เออใช่ เออเออเออ
5สาวงามเข้าใจแล้วนะครับ ก่อนที่จะตอบคำถามทางด้านล่างปรบมือเป็นกำลังใจกับพวกเธอหน่อยครับ
ใจหายใจคว่ำหมด
โอ้ย เข้าภาพรวมจริงอืม
เกือบช็อกแล้วทีเนี้ย
คนแรก MUT 18 น้องอายครับ เลือกครับ
Set zero แล้วนะตอนเนี้ย
โอ้ยอายกันยังไงดีอายกันเอาดีๆเอาดีๆอายกัน
อายกัน
อายกันดูตื่นเต้นเดี๋ยว
น้องอายเลือกคำถาม 1-5 ครับ
สาม
หมายเลข 3
เฮ้ย
อายฟังนะครับ พี่จะอ่านไทยครั้งหนึ่งอังกฤษครั้งหนึ่งแล้วตอบได้ 30 วินาทีถ้าเกิดพร้อมแล้ว หากอายสามารถคิดนโยบายทางการศึกษาขึ้นมาใหม่ได้หนึ่งนโยบาย เพื่อให้เด็กไทยมีการศึกษาที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ นโยบายนั้นคืออะไร Now if you can think of one particular policy to help us support Thai schoolers to success the better education,
คิดนโยบายที่ ทำให้การศึกษาดี ขึ้น ให้เด็กดีขึ้น
what would it be?
ภาษาอังกฤษเถอะเร็วๆลูก
สำหรับตัวอายนะคะอายอยากสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ทางการศึกษา โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ
นโยบายโอเค
เพราะมีเด็กอีกหลายคนมาก ที่เขายังขาดทุนทรัพย์ หรือยังเข้าไม่ถึงทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะทางด้านการศึกษา ถ้าเราสามารถขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมนี้ได้ เด็กไทยทุกคนก็จะได้รับความเท่าเทียมในเรื่องของการศึกษาไทยค่ะ
ได้รถ
โอ้ ได้ ได้ได้ได้
ต่อไปครับ MUT 10เลือกของเราเชิญครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจ
โล่งแล้วแหละโล่งแล้วโล่งแล้วโล่งแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
กลัวมากเนี่ยกลัวมากจริงๆพูดตรง
กลัวจะจบไม่ลง
ๆคำถามเข้าปากอยู่
เออ พอได้พอได้แต่ต้องดูอีกสี่ว่า
เรเน่เลือก 1 2 4 และ 5 ครับ
มันจะมีแบบพุ่งไหม
เป็ดมั่นใจมากว่าแอนนาเสือจะไปดี
อืม
คำถามที่ 1 นะครับ คุณคิดว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ เรายังควรมีการรายงานผลจำนวนยอดตัวเลขผู้ติดโควิด -19 อยู่หรือไม่
อื ม
Now in your very own opinion, do you think the government should continue reporting and updating the number of confirmed cases infected by the COVID-19 to the public or not?
I don't think we should be doing that anymore because we've been living through fear enough. Now, today is a new beginning. We need to move forward together as a nation and stay strong together.
วาย
Thank you.
มันก็ได้อยู่แต่มันสั้นไปหน่อยมันสั้นไปหน่อย
MUT 23 โอปอเชิญครับ
เออบุคลิกดีแต่ว่ามันไม่ได้ขยายเลยว่า
ประทับใจ
เออ
รุนแรงมาก
โอปอครับ เหลือคำถาม 2 4 และ 5 เชิญครับ
หมายเลข2ค่ะ
หมายเลข2ครับ โอปอครับ ในความคิดของคุณเนี่ย โลกของเราต้องการนวัตกรรมหรือการค้นพบใด ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้หญิงในอนาคตมากที่สุด Now, in your very own opinion, what innovation or invention would our world need the most in order to better women's lives in the future?
เออยาก ยากนะ
I feel like the innovation that I want most right now is the innovation that will help us diagnose breast cancer. As one of those who
อืม
have gone through a surgery, I know how hard it is to go through, and I have no idea how to put in words how lucky I am and grateful to be able to be given a new life. Thank you.
มันเหมือนคำถามเข้าปากเข้าเรื่องของมายนะที่มายเป็นไอเรื่องอะไรเข้านก
MUT 16นิโคลีน
อืม
นิโคลีนครับ
โอ้
เหลือคำถามที่ 4 และ 5 ครับ
4ค่ะ
นิโคลีนฟังให้ดีครับ ถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก
โอ้
อะไรที่คุณคิดว่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ที่จะหยุดสงครามทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้
โอ้โห
Now you're the most influential country leader. What do you think would be the best solution to stop all wars that are currently going on around the world?
โอ้ โห
If I was a world leader and one of the political leaders of the world, what I would do is I would implement policies of communication through diplomacy. That's the only way we can win the war, is through communication. There's always a good way to end things, and we must move on together. We must unite and join in unity. Join hands so we can have a better world.
และท่านสุดท้ายครับ MUT 19แอนแอนนาครับ
มันยังไม่ปังเท่าไหร่
สำหรับน้องแอนนะครับ
เออ
คำถามที่ 5 เป็นคำถามสุดท้ายแล้ว
มันกว้างๆแต่คำถามมันยากจริง
แอนครับคำถามข้อที่ 5 มีดังนี้ ถ้าคุณต้องเลือกบริจาคโดยการหยอดเงินลงกล่องเพื่อการสมทบทุน และคุณมีสิทธิ์เลือกเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้น คุณจะเลือกกล่องใด และเพราะเหตุใดครับ ระหว่างสาธารณสุข การศึกษา หรือสิ่งแวดล้อม Now you must put money into a donation box of only one of the following charities. Which one would you choose and why? Public health, education, or environment?
แอนนาจะเลือกบริจาคให้กับการศึกษา
เออ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าการศึกษาเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง การศึกษาทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม สาธารณะ หรือเรื่องอื่นๆ เริ่มต้นจากการศึกษา เพราะฉะนั้นแอนนาอยากให้ทุกคนใส่ใจ อยากให้หน่วยงานทุกหน่วยงานใส่ใจการศึกษาให้มากกว่านี้ค่ะ เพราะแอนนาเชื่อว่าการศึกษาจะพัฒนาประเทศ พัฒนาความรู้ของเด็กนักเรียนทุกคนได้ ขอบคุณค่ะ
มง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 เลย อันนี้มง อันนี้ได้ อันนี้มง
ห้าสาวงามของเราตอบได้เก่งกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมว่าคนที่หนักใจที่สุดก็คือ
เฮ้ยฉลาดฉลาดในการตอบมาก
โต๊ะคณะกรรมการของเรานั่นเองครับปรบมือดังๆให้กับความสามารถของพวกเธออีกหนึ่งครั้ง
มง อันนี้ที่สุด อันนี้ที่สุดในห้าคน
ตอนนี้ขออนุญาตส่งต่อไปกับคุณปุ๊กลุกพี่ตีนะครับ และพี่อาร์ตด้วย
เออ
analyze ให้ฟังหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบนเวทีบ้างเชิญครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่บีเค เอาละค่ะ พี่ตีพี่อาร์ตคะมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการตอบคำถามใน top 5 ของน้องๆในปีนี้คะ
รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนางงามเองเลยอะเอาอย่างนี้ที่ประทับใจที่โดนโดนเลยนะ แล้วมีความรู้สึกเหมือนกับคำถามชี้ทางมาให้เลย คือนิโคลีนกับแอนนา นิโคลีนกับแอนนาทำได้ดีมากในรอบนี้ คิดว่า มาแน่ๆ
แอนนามอง
ผมชอบสายตาของนิโคลีนนะในการตอบคำถาม เขานิ่งมากเขาทรงพลังมากเลยนะครับ
แอนนาเข้าสามแน่นอน
ส่วนแอนนาเนี่ย
เข้าแน่นอน
เขาบอกว่าการศึกษามันจะนำมาซึ่งเรื่องสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมโอ้
เออมันดีมากอ่ะ
ยอดเยี่ยมมาก
แต่ถ้าอีกคนนึงนะคะ ที่ปุ๊กอุ๊บในฐานะพี่ที่เห็นมาโดยตลอด อยากจะปรบมือให้เธอดัง ๆ เลย น้องอายกัญญาลักษณ์
เยี่ยมนะวันนี้
วันนี้หนูทำได้ดีมาก พี่ภูมิใจในตัวหนูมาก และทุกวินาทีที่หนูตอบมาจากความรู้สึก มาจากสิ่ง